อาตมาเคยบอกนักปฏิบัติธรรมว่า ถ้าใครหวังความเจริญก้าวหน้าในการปฏิบัติธรรม ผู้นั้นต้องยึดกุมถ้อยคำให้เด็ดขาด หากว่ายึดกุมถ้อยคำของตัวเองไม่ได้ ไม่ง่ายที่จะเจริญก้าวหน้ายิ่งขึ้นยิ่งขึ้นไปเรื่อยๆ ใครที่ติดตามการเมืองมาต้องรู้ แต่โบราณมาเนี่ยเมื่อมีการปฏิวัติ ยึดอำนาจ สิ่งที่เขาทำก่อนก็คือยึดกรมประชาสัมพันธ์ เพราะเหตุว่าถ้าไม่ยึดกรมประชาสัมพันธ์ ก็ ไม่สามารถควบคุมสถานการณ์ในประเทศได้ง่ายๆ ฉะนั้นเขาก็จะยึดกรมประชาสัมพันธ์ก่อน ข้อนี้ฉันใดในผู้ประพฤติธรรมปฏิบัติธรรมฉันนั้น ถ้าหวังความเจริญก้าวหน้าต้องคุมถ้อยวาจาของตัวเองให้เบ็ดเสร็จเด็ดขาด คือวาจาไหนที่กล่าวออกไปโดยไม่มีสติปัญญา อันนี้เรียกว่าเพ้อเจ้อ ยิ่งวาจาไหนกล่าวไปในลักษณะ ส่อเสียด หรือด้อยค่าใครอื่น อันนี้ก็เป็นวาจาที่ไม่ดี ยิ่งวาจาที่กล่าวไปด้วยแรงขับของกิเลส จะเป็นโลภะ จะเป็นราคะ หรือจะเป็นโทสะ อันนี้ก็เป็นคำหยาบ คำหยาบเนี่ยไม่ได้หมายถึงคำด่าเท่านั้นนะ คำด่าด้วยโกรธเกลียด แน่นอนอันนั้นก็เป็นคำหยาบ แต่วาจาไหนก็ตามที่หลุดออกไปด้วยกิเลส จะเป็นกิเลสราคะ แล้วก็หลุดออกไปร้อยรัดมัดเกี่ยว จะเป็นกิเลสโทสะ แล้วก็หลุดออกไปด่าว่ากระแทกกระทบ อันนี้ถือเป็นคำหยาบ แม้มีความขี้โลภ จากนั้นก็หลุดวาจา ปะเหลาะ และเล็มเลียบเคียงหว่านล้อมเอาผลประโยชน์จากคนเหล่าอื่น อันนี้ก็เป็นวาจาหยาบ และวาจาไหนก็ตามที่กล่าวออกไปด้วย หวังให้คนอื่นเข้าใจผิด เข้าใจคลาดเคลื่อนไปจากความจริง อันนี้เป็นวาจาเท็จ เนี่ยในเรื่องวาจาหากว่าไม่ตระหนักสังวร ผู้นั้นไม่เพียงหาโทษได้ปาก ผู้นั้นยังบั่นทอนทำลายความน่าเชื่อถือของตัวเอง และอย่างนี้ปิดกั้นการเจริญในธรรมโดยประการทั้งปวง ยอมจำไว้คนที่จะเจริญยิ่งขึ้นยิ่งขึ้น ทั้งในธรรมและในความน่าเชื่อถือ คือผู้นั้นมีสัญชาติแห่งคนตรง ตราความนี้ไว้ ผู้ที่จะเจริญในธรรม รวมทั้งเป็นที่น่าเชื่อถือ ผู้นั้นต้องมีสัญชาติแห่งคนตรง และเรื่องนี้พระผู้มีพระภาคเจ้าย้ำมาก ท่านสอนกับพระราหุลว่า ราหุล เธอเห็นน้ำในกะลานี้ไหม พระราหุลบอกว่าเห็นพระเจ้าข้าจากนั้นพระพุทธเจ้าคว่ำกะลาลง แล้วก็ถามพระราหุลอีกว่าราหุลเธอเห็นน้ำในกะลานี้ไหม คือตอนต้นน่ะมีน้ำติดก้นกะลาอยู่อีกนิดหน่อย พระราหุลก็บอกว่าเห็นพระเจ้าข้า พระพุทธเจ้าก็บอกว่าราหุลความเป็นสมณะเนี่ยจะมีเหลืออยู่เพียงน้อยเหมือนน้ำติดก้นกะลานี้เมื่อกล่าวคำเท็จ และพอคว่ำกะลาไปพักใหญ่ ถามพระราหุลว่าราหุลได้เห็นน้ำในกะลานี้ไหม ถ้าอาตมาจะไม่ผิดพระราหุลบอกว่าน้ำไม่เหลืออยู่ พระพุทธเจ้าก็บอกในยะเดียวกัน ความเป็นสมณะ ความเป็นผู้สงบหรือความเป็นผู้เจริญจะไม่เหลืออยู่สำหรับผู้กล่าวเท็จทั้งรู้อยู่ จากนั้นย้ำเลยว่ากรรมใดอันลามก คนโกหกทั้งที่รู้จะกระทำไม่ได้ไม่มี อันนี้คำสอนของพระพุทธเจ้านะ กรรมใดอันลามกคนโกหกทั้งที่รู้จะกระทำไม่ได้ไม่มี และเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ในสังคมศาสนา เห็นความสำคัญอย่างเยอะอย่างมาก รวมทั้งใครก็ตามที่มาสู่สังคมศาสนา ถ้าไม่เห็นความสำคัญในความเป็นคนตรง ตรงไปตรงมา อันนี้ยากมากที่จะเจริญก้าวหน้า เมื่อไม่ตรงแล้วความหนักแน่นจะหายไป เมื่อไม่ตรงแล้วสติปัญญาจะเลอะเลือน ความอาจหาญก็ลดน้อยถอยลงลดน้อยถอยลงไปเรื่อยๆ แต่เมื่อใดก็ตามที่คนมีสัญชาติของคนตรง เปิดเผยจริงใจตรงไปตรงมา ผู้นั้นแหงนหน้าก็ไม่อายฟ้า เงยหน้าก็ไม่กลัวคน ก้มมองถิ่นแผ่นดินใดก็ไม่เกรงธรณีสูบ ในด้านปฏิบัติธรรมจิตวิญญาณเนี่ยมีแต่จะหนักแน่นยิ่งขึ้น สติสัมปชัญญะก็จะดีขึ้น ปัญญาก็จะดีขึ้น อันนี้อยากรู้ไปพิสูจน์ดู เนี่ยการตระหนักเรื่องวาจาสำคัญมาก กระทั่งอาตมาเนี่ยเคยบอกหลายๆคนว่า เราจะไม่กล่าววาจาโดยไม่ผ่านการอนุมัติจากสติ ให้ตระหนักไว้ และดีขึ้นไปกว่านั้นอีกเราจะไม่กล่าววาจาโดยไม่ผ่านการอนุมัติจากปัญญา หมายความว่าจะกล่าววาจาใดก็แล้วแต่ให้ปัญญาพิจารณาแล้วก็อนุมัติก่อน ให้ทุกคำความเป็นคำความที่มีคุณค่ามีความหมาย ถ้ากล่าวไปเรื่อยเปื่อย อันนี้วาจาก็ไม่มีคุณค่ามากนัก เนี่ยในวาจาเป็นสิ่งที่ผู้สนใจใฝ่ธรรมต้องตระหนักเห็นความสำคัญ โดยเฉพาะวาจาเท็จอันนี้ต้องลดละต้องหลีกเลี่ยงต้องกำจัดให้หมดไป วาจาเท็จคืออะไร คือเรื่องนั้นเป็นเรื่องไม่จริง และตัวเองเนี่ยก็รู้อยู่ว่าเรื่องนั้นไม่จริง 2. มีเจตนา ที่จะพูดเรื่องไม่จริงนั้น 3. พูดออกไป 4. คนเราอื่นเข้าใจว่าที่พูดนั้นจริง อันนี้ครบองค์ประกอบของมุสาวาท แต่มุสาวาทเนี่ยจริงๆไม่ได้หมายเพียงคำพูดเท่านั้นนะ คำพูดที่เป็นเท็จก็เรียกมุสาวาท ข้อเขียนที่เป็นเท็จก็เรียกมุสาวาท การแสดงออก ท่าทีกิริยาท่าทางที่เป็นเท็จ อันนี้ก็เรียกว่ามุสาวาท เป็นมุสาวาทะ เป็นมุสากัมมะ คือมีกิริยาที่แสดงออกให้คนอื่นเข้าใจผิด อันนี้เป็นเรื่องที่มาจากใจมีสัญชาติคนคด อันนี้ไม่ดี เนี่ยเรื่องเหล่านี้ใครก็ตามที่หวังความเจริญต้องตระหนักลดละ และหลายวันก่อนมีการอภิปราย เรื่องงบประมาณ อาตมาเชื่อว่าคนสนใจใฝ่ธรรมเนี่ยก็จะรู้ โอ้คำเท็จเยอะมากในสภา คือ ป้ายเปื้อน หรือทำให้ผู้อื่นเนี่ย เสีย โดยที่ใช้วาทกรรม ประมวลมาต่างๆนานา พูดได้ไงว่า ผู้ที่ถูกพูดถึงนั้นเลวทรามมากต่ำช้ามาก ใจดำมาก ไม่เหมาะควรเลยที่จะ กระทั่งเป็นคนนะพูดง่ายๆไม่เหมาะควรเลยที่จะเป็นคนจะกล่าวไปยัยถึงจะเป็น คนมียศมีตำแหน่ง คือในทางการเมืองเนี่ยเขา มองว่ามันเหมือนการสู้รบ ในการสู้รบ คำเท็จ ถือว่าเป็นหนึ่งในยุทธการการสู้รบ คำเท็จไหนที่จะทำให้ฝ่ายปฏิปักษ์ เป็นที่ไม่น่าเชื่อถือเป็นที่ไม่น่าไว้วางใจในประชาชน เขาก็ใช้กัน แต่นั้นแหละอันนั้นเป็นเรื่องของการเมืองเป็นเรื่องหยาบ แต่ในเรื่องศาสนา การเท็จ ด้วยพูดก็ตามด้วยกิริยาก็ตามอันนี้เป็นเรื่องไม่เหมาะไม่ควรไม่ควรกระทำโดยกรณีใดๆเลย อันนี้บอกทุกท่านไว้นะ ถ้าผู้ใดหวังความเจริญในธรรมต้องตั้งใจในเรื่องนี้ให้ยิ่งให้จริงจัง ตระหนักมีสติก่อนกล่าววาจา ตระหนักใช้ปัญญาพิจารณา ก่อนกล่าววาจา และวาจาไหนก็ตามที่จะกล่าว เราต้องรู้ชัดๆว่านั่นเป็นเรื่องจริง อันไหนที่ไม่ใช่เรื่องจริงไม่กล่าว และไม่ใช่เพียงแค่นี้นะ พระพุทธเจ้าบอกว่าวาจาที่ควรในการพูด 1 เป็นเรื่องจริง 2 เป็นเรื่องประกอบด้วยประโยชน์ 3 กล่าวด้วยถ้อยคำที่สุภาพ 4 ด้วยการอันควร 5 ด้วยจิตเมตตาแล้วก็กล่าวออกไป ต้องเป็นเรื่องจริงเป็นเรื่องประกอบด้วยประโยชน์และพูดด้วยคำสุภาพพูดอย่างรู้การอันควรที่สำคัญด้วยจิตเมตตาต่อผู้อื่น อันเนี้ยพูดไปเถอะ ไม่เสีย แต่ถ้าหากว่าไม่ใช่เรื่องจริง ไม่ใช่เรื่องเป็นประโยชน์ เป็นเรื่องสร้างภาพ เป็นเรื่องกลบเกลื่อน เป็นเรื่องเฉยไฉ อันนี้มีแต่จะต่อเติมเสริมความเป็นคนคด มีแต่จะหักรานความน่าเชื่อถือของตัวเองให้ลดน้อยถอยลงลดน้อยถอยลงลดน้อยถอยลงไปเรื่อยๆ ยิ่งถ้าผู้ใดถึงขั้นเป็นนักบวช ถ้ากล่าวเท็จอันนี้เป็นอาบัติปาจิตตีย์ ถ้าไม่ถึงขั้นกล่าวเท็จ เรียกว่ารับปากไว้แล้วไม่ทำตามที่รับปากอันนี้เป็นอาบัติทุกกฎนะ ไม่ถึงขั้นเป็นมุสาวาท นะแต่เป็นอาบัติทุกกฎ เนี่ยในเรื่องวาจาถ้าผู้ใดไม่เห็นความสำคัญผู้นั้นเจริญก้าวหน้าในการประพฤติธรรมปฏิบัติธรรมให้ยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นไม่ใช่ฐานะที่จะเป็นไปได้ เรื่องนี้เป็นเรื่องหนึ่งที่ต้องสนใจต้องใส่ใจ ถ้าหากว่ายึดกุมวาจาของตัวเองไม่ได้ อาตมายืนยันให้เลยว่าผู้นั้นจะเอาใจไว้ไม่อยู่ ถ้ายึดกุมวาจาของตัวเองไม่ได้อาตมายืนยันเลยว่าผู้นั้นใจจะไม่มีกำลังมากขึ้นมากขึ้นไปเรื่อยๆและยิ่งกล่าวเท็จบ่อยครั้งบ่อยหนหนักเข้าก็ติดเป็นจริตนิสัย เป็นคนคด เป็นคนกะล่อนเป็นคนปลิ้นปล้อนเป็นคนไม่น่าเชื่อถือ สุดท้าย อย่าพูดถึงความเป็นนักปฏิบัติธรรม คือผู้นั้นไม่เหลือความเป็นนักปฏิบัติธรรม ไม่เหลือความเป็นอุบาสกอุบาสิกาไม่เหลือความเป็นนักบวช <laughs> กล่าวง่ายๆว่าถ้ามีสัญชาติคนคด หนักเข้าผู้นั้นเป็นศิษย์ของพระพุทธเจ้าไม่ได้เลย แม้จะอยู่ในแวดวงวัดแม้จะห่มผ้ากาสาวพัส ก็อย่างที่พระพุทธเจ้าบอกพระราหุล ความเป็นสมณะย่อมไม่เหลืออยู่แก่ผู้กล่าวเท็จ รวมทั้งย้ำเลยว่ากรรมใดอันลามก คนโกหกทั้งที่รู้จะกระทำไม่ได้ไม่มี และถ้าใครเข้าใจความจริงนี้จะรู้เลยว่านักการเมืองบางเหล่า โอ้ไม่น่าเชื่อถืออะไรเลย พูดได้ไงว่าถ้ามองด้วยสังคมศาสนาต้องบอกว่าเป็นอารัชชี เป็นมังกุ ไม่มียางอายกล่าวเท็จ ทั้งที่ตัวเองเนี่ย หนีคดี ทั้งที่ตัวเองเนี่ยเป็นคนเห็นแก่ตัวเห็นแก่ได้ เห็นแก่ตัวเห็นแก่ได้กระทั่งมั่งคั่งร่ำรวย เห็นแก่ตัวเห็นแก่ได้พยายามหลีกเลี่ยงภาษี แต่แม้นั้นเนี่ยตัวเองก็ยังมากล่าวเท็จ ยังมาอวดความรู้ยังมาป้ายเปื้อนใส่คนเราอื่น ซึ่งอันเนี้ยถ้าคนมีความรู้ในเรื่องศาสนาจะรู้เลยว่าคนแบบนี้คบไม่ได้ คนแบบนี้ใช้ไม่ได้ แต่เป็นเรื่องแปลกมากที่มีคนจำนวนไม่น้อย มอบตนเป็นสาวก มีคนจำนวนไม่น้อยไปอยู่ในสังกัดไปอยู่ในพรรคของเขา แล้วก็พยายามเชิดชูยกย่อง ว่าผู้นำของตัวเองเนี่ยมีวิสัยทัศน์มีปัญญา แก้ปัญหาเศรษฐกิจได้ อันเนี้ยบอกชัดเลยว่าคนที่อยู่ในแวดวงตรงนั้นไม่ได้มีปัญญาสัมมาทิฏฐิ ไม่ได้มีความรู้แยกแยะดีชั่วในผู้คน ถ้ามีความรู้แยกแยะดีชั่วในผู้คน ก็จะเชื่อคำของพระพุทธเจ้า ที่บอกว่ากรรมใดอันลามกคนโกหกทั้งที่รู้จะกระทำไม่ได้ไม่มี แล้วคนลามกอย่างเงี้ยไม่ควรที่ตัวเองจะให้ความเคารพ ไม่ควรที่จะคบคุ้นไม่ควรที่จะเกี่ยวข้อง เนี่ยที่ได้มาพูดนี้เป็นเรื่องสำคัญ พระพุทธเจ้าสอนกับพระราหุลแล้วก็พูดถึงขนาดว่าราหุล เราเนี่ยจะไม่กล่าวเท็จแม้เพียงเพื่อหัวเราะเล่น ก็ขนาดเรื่องหัวเราะเล่น ก่อให้เกิดความบันเทิงเริงใจ พระพุทธเจ้าก็ยังบอกพระราหุลว่าเราจะไม่กล่าวคำเท็จแม้เพียงเพื่อหัวเราะเล่น จะกล่าวไปยถึง คำเท็จ ด้วยเจตนาอื่น เจตนาปกปิด เจตนาบิดเบือน เจตนาให้คนอื่นเข้าใจคลาดเคลื่อน โอ้อันนั้นยิ่งหนักหนาเข้าไปใหญ่เลยนะ เหล่านี้ให้ทุกท่านจำไว้ถ้าหวังความเจริญในธรรม ต้องยึดกุมถ้อยคำของตัวเองให้ได้ กล่าววาจาด้วยสติ กล่าววาจาด้วยปัญญา หลีกเลี่ยงคำเท็จ ลดละคำหยาบ เลิกคำส่อเสียด และถ้าหวังความเจริญสูงสุดผู้นั้นต้องหมดแม้วาจาเพ้อเจ้อ วาจาเพ้อเจ้อเนี่ยคือวาจาไหนที่หลุดออกไป โดยไม่มีสติ กลั่นกรอง ไม่ได้มีปัญญาไตร่ตรองทั้งหมดทั้งมวลล้วนนับว่าเป็นวาจาเพ้อเจ้อ อันนี้ลึกซึ้งมากเลยนะ แต่ไปพิจารณาดูเถอะ คือบางทีได้อุทธัจจะบ้างได้เขินบ้าง ได้เบื่อบ้าง ได้ไม่ชอบใจบ้างก็หลุดวาจาออกมา อย่างบางคนเนี่ยดูข่าวแล้วก็หลุดวาจาออกมา ดูละครแล้วก็หลุดวาจาออกมา ในขณะนั้นๆเนี่ยพูดได้ไงว่าอารมณ์ขับดัน มีแรงขับดัน ไม่ใช่วาจาที่ผ่านการ กลั่นกรองแล้วด้วยปัญญา ไม่ใช่วาจาที่มีสติรู้แล้วก็อนุมัติ รวมทั้งไม่ได้มีหลักการของพระพุทธเจ้ามากรองมาตรองเลย พูดแล้วเป็นประโยชน์ไหม พูดแล้วเป็นเรื่องจริงไหม และเป็นกาละที่ควรจะพูดไหม และพูดด้วยคำที่สุภาพหรือไม่ ด้วยจิตเมตตาหรือเปล่า ไม่ได้มีคำของพระพุทธเจ้ามาตรวจจับเลย อย่างนี้ก็เรียกว่าเป็นวาจาเพ้อเจ้อ เนี่ยเรื่องวาจาถ้าผู้ใดสนใจใฝ่ธรรมต้องตระหนัก แม้คนทางโลกก็ควรอย่างยิ่งที่จะตระหนัก คนตรงคนซื่อแม้ไม่เก่งก็ยังเป็นที่เชื่อถือ แต่คนเก่งแต่วาจาคดเคี้ยว คนเก่งแต่วาจาบิดเบือน ผู้นั้น อาจจะเป็นที่เชื่อถือได้แก่คนโง่ แต่จะไม่เป็นที่เชื่อถือเลยแก่คนมีปัญญา แก่คนมีความรู้แยกแยะดีชั่วได้ อันนี้เป็นธรรมะสั้นๆกล่าวสู่ฟังขอยุติธรรมะวันนี้เท่านี้โมทนา